สวัสดีพวกเราแก๊งตัวน้อยของบ้าน ตอนนี้พวกเราอายุสามเดือนแล้วนะ พวกเราซนนิดหน่อยตามประสาลูกแมว พวกเรายังไม่มีชื่อเลย ช่วยตั้งชื่อให้พวกเราหน่อยได้ไหม ดูเหมือนพ่อกับแม่ยังไม่ลงตัวเรื่องชื่อของพวกเรานะ พวกเรามีตัวผู้กันสามตัวและตัวเมียงหนึ่งตัว ก็ตัวขาวลายดำนั่นล่ะผู้หญิงหนึ่งเดียวในแก๊ง พวกเรากินเก่งมากนะรู้ไหม ได้ยินเสียงเปิดตู้เก็บอาหารไม่ได้เลย เป็นต้องวิ่งแจ้นไปขออาหารกินทันที เราไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้สักเท่าไหร่ พ่อกับแม่มักจะเป็นห่วงพวกเรา กลัวจะมีอันตรายกับพวกเรา เพราะก่อนหน้านี้เราจะถูกจำกัดพื้นที่อยู่แต่ในกรงเป็นส่วนใหญ่ตอนนี้พวกเราเริ่มโตมาหน่อยนึ่งสามารถดูแลตัวเองได้บ้างแล้ว จึงได้ออกมาเล่นกันแบบนี้สนุกมากเลย
เด็กๆกลับเข้าไปในบ้านกันได้หรือยัง ออกมาเล่นกันนานแล้วนะ
โธ่แม่ฮะกำลังสนุกอยู่เลย ผมกำลังจะเล่นต่อสู้กันนะ นายเข้ามาเลย นี่แน่จะหนีไปไหน นั่นเสียงเฮียเต้าเขาเป็นอะไรของเขานะร้องเสียงดังอยู่ได้ ช่างเธออย่าไปสนเล่นต่อดีกว่า ปะเลิกเล่นแล้วกลับเข้าบ้านกันดีกว่า อ้าวแพ้แล้วหนีหรอ เอาไว้แก้มือใหม่พรุ่งนี้นะ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตาม ขอบคุณครับ